ในเรื่องของจะพยากรณ์นะครับ เรื่องของชื่อเสียงนะครับ ถ้าพยากรณ์ในช่วงปีนี้ยังได้ก็เรียกโกอินเตอร์นะครับ ตอนนี้เริ่มมีข่าวเรื่องโกอินเตอร์ตามที่ผมพยากรณ์เมื่อปีที่แล้ว ทุกอย่างก็ไล่ step ไล่ไทม์ไลน์ตามนั้นนะครับ ปีนี้ก็ยังต่อเนื่องด้วยนะครับ และจะต่อเนื่องแบบสูงขึ้นนะครับไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ในปีหน้าและปีที่แรงแบบโอ้โห ถล่มทลายสะเทือนวงการทั้งโลกได้เลยนะครับ คืออีก 2 ปีนะครับ คือปี 2022 หรือว่าปี 2565 นะฮะ แรงมากๆ อาจจะได้รางวัลระดับโลกเลยนะครับ ระดับโลกไม่ใช่แบบรางวัลทั่วๆไปด้วยนะ เป็นรางวัลบางทีเหมือนกับ อาจจะเป็นรางวัลแกรมมี่รางวัลอะไรที่เราต้องดูว่า ในวงการนะครับ มีรางวัลอะไรที่ คนยอมรับนับถือแบบนี้ดีกว่านะครับ ไม่เอารางวัลทั่วๆไปนะครับนั่นนะฮะในปี 2500 นะครับ 65 นะครับ อาจจะได้รางวัลที่ใหญ่มากๆแล้วกันนะในช่วงนั้นนะครับ ของเอเชียแล้วก็ของโลกด้วยนะครับอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะ ในยุคนั้นอาจจะมีรางวัลอื่นๆใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับ จะแรงแบบโอ้โหที่สุดเลยนะ แต่ว่ามันจะไต่ฐานตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปในการโกอินเตอร์นะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เอเชียอย่างเดียวนะครับ จะไประดับโลกและไปสั่นสะเทือนวงการทั้งอเมริกาทั้งยุโรปแล้วนะครับ จากนี้ไปนะครับ เตรียมสตาร์ทได้ฮะกดปุ่มปึ๊กในช่วงปีนี้นะครับ หลังโควิดปึ้งได้ทันทีเลยนะฮะ